大家好，跟老师นุก学中文。
วันนี้老师จะพาเด็กๆ ไปสวนสัตว์กันนะคะ 你们准备好了没有啊？那我们一起去吧。 สัตว์มากมายที่เรามองเห็นอยู่นั้น ตัวใหญ่นั้นช้างเขาเรียกว่า大象 และมีน้อง猪 หมูอ้วนๆ อยู่ข้างกัน และ猫鸡แปลว่าน้องแมว ลิงช่วงช่วงนั้นแปลว่า熊猫อีอี และมีเจ้าหมาก็อยู่ข้างข้างนั้น และมี狮子สิงโตผู้น่ากลัว มีกี่ตัวนั้นอย่านับเลย มี鱼เจ้าปลามาเวียนวน 老鼠ผู้ซุกซน 水牛น้องควาย 鸡ไก่ยาเป็ดมาเจอกัน ทุกคนชอบสัตว์อะไรกันเหรอ ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ทีนะเธอ 你喜欢什么动物？什么动物？你喜欢什么动物？告诉我。我喜欢猫，我喜欢猪， และ你呢？喜欢什么动物呢？คนดี เดินมาเรื่อยๆ แล้วเราก็เจอ熊咪 และมี牛วัวและเจ้าแกะนั้นยา และมีเสืองู มีนกที่โบยบิน แล้วหูเจ้าเสือนะเหมือนแมว มี鱼เจ้าปลามาเวียนวน 老鼠ผู้ซุกซน 水牛น้องควาย 鸡ไก่ยาเป็ดมาเจอกัน ทุกคนชอบสัตว์อะไรกันเหรอ ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ทีนะเธอ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์ 好不好 แปลว่า โอเคไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆ โอเค ให้ออกเสียงตามเหล่าซือนุกว่า 好 好 แปลว่า โอเคค่ะ งั้นเราไปเรียนรู้คำศัพท์เรื่องสัตว์เป็นภาษาจีนกันเลยค่ะ คำแรก คำว่า ช้าง ช้างภาษาจีน ออกเสียงว่า 大象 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 เด็กๆ คะ ลองออกเสียงตามเหล่าซือนุกกันสิคะ 大象คำที่สอง แมว ภาษาจีน ออกเสียงว่า เมา เมา เด็กๆลองออกเสียงตามเหล่าซือนกค่ะ เมา เมา ลองออกเสียงตามเหล่าซือนกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมา คำต่อไป คำที่สามคำว่า สุนัข สุนัขภาษาจีน ออกเสียงว่า โก โก เด็กๆออกเสียงตามเราซื้อนกค่ะ โก โก เด็กๆลองออกเสียงเองสิคะ คำที่สี่คำว่า ไก่ ไก่ภาษาจีน ออกเสียงว่า จี จี ไก่ภาษาจีน ออกเสียงว่า จี จี เด็กๆออกเสียงตามหนังสือนกสิคะ จี คำที่ห้าคำว่า เป็ด ภาษาจีน ออกเสียงว่า ยา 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 เด็กๆลองออกเสียงสิคะ ยา ยา แปลว่า เป็ด ต่อไปคำที่หกคำที่หกคือคำว่า หมู ภาษาจีน ออกเสียงว่า จู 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 แปลว่า หมู เด็กๆลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ เห็นป้าง จู แปลว่า หมูค่ะ ต่อไปคำที่เจ็ดคำว่า วัว วัว ภาษาจีน ออกเสียงว่า หนิว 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 เด็กๆลองออกเสียงตามเหล่าซือนุกกันนะคะ หนิว หนิว แปลว่า วัว คำที่แปดแล้วนะคะเด็กๆ คำที่แปดคำว่า เสือ เสือภาษาจีน ออกเสียงว่า เหลาหู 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 แปลว่า เสือ เด็กๆลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ 很棒 ตบมือให้ทุกคนเลยค่ะ ต่อไปคำที่ 9 คำว่า หมีแพนด้า หมีแพนด้า ภาษาจีนออกเสียงว่า 熊猫 熊猫 เด็กๆลองออกเสียงสิคะ คำว่า 熊猫 แปลว่า หมีแพนด้า ต่อไปคำที่ 10 คำว่า นก ภาษาจีน ออกเสียงว่า เหนียว เหนียว เด็กๆลองออกเสียงตามเหล่าซือนุกกันนะคะ เหนียว เหนียว แปลว่า นกนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้เราเรียนคำศัพท์เรื่องสัตว์ไปทั้งหมดกี่คำแล้วคะเด็กๆ กี่คำนะ วันนี้เราเรียนไปทั้งหมด 10 คำนั่นเอง เด็กๆ คะ ลองนับเลข 1 ถึง 10 เป็นภาษาไทยให้เหล่าซือนุกฟังหน่อยได้ไหมคะ เด็กๆ ลองนับพร้อมกันนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เก่งมากค่ะ 很棒 เด็กๆ คะ ลองนับเลขเป็นภาษาอังกฤษให้เหล่าซือนะนุกฟังได้ไหมคะ นับตั้งแต่ 1 ถึง 10 เลยนะคะเด็กๆ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
เก่งมากเลยค่ะ 很棒 แล้วเด็กๆ รู้ไหมคะ หลักการนับเลข 1 ถึง 10 เป็นภาษาจีน ออกเสียงว่าอย่างไร เด็กๆ คะ ลองนับเลข 1 ถึง 10 เป็นภาษาจีน ให้เหล่าซือนุกฟังหน่อยค่ะ
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ทุกคนเลยนะคะ เด็กๆ 很棒 ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้เราชื่อมีกิจกรรมทายเสียงสัตว์ให้เด็กๆ ฟังกันนะคะ แล้วให้เด็กๆ ช่วยกันตอบเหล่าซือนุกว่าได้ยินเสียงสัตว์อะไร กติกาคือให้เด็กๆ นะคะ ตอบคำศัพท์เป็นภาษาจีนนั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆลองออกเสียงตามเหล่าชื่อนุกอีกรอบนึงนะคะ จีไก่ 很棒 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงสัตว์ต่อไปนะคะ ว่าคือสัตว์อะไร และให้เด็กๆช่วยกันตอบเป็นภาษาจีนค่ะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราลองมาออกเสียงตามเหล่าชื่อนุกอีกรอบหนึ่งนะคะ แมวภาษาจีนออกเสียงว่า เมา แมว เด็กๆ คะ ก่อนที่จะหมดเวลาเรียนวิชาภาษาจีนกับเหล่าชื่อนุก เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
大象，大象，大象。狗，狗，狗。猫，猫，猫。鸡，鸡，鸡。鸭，鸭，鸭。牛，牛，牛。
猪，猪，猪。
熊猫，熊猫，熊猫。老虎，老虎，老虎。
鸟，鸟，鸟。
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ วันนี้หมดเวลาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师นุกแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ 再见。
วันนี้老师จะพาเด็กๆ ไปสวนสัตว์กันนะคะ 你们准备好了没有啊？那我们一起去吧。 สัตว์มากมายที่เรามองเห็นอยู่นั้น ตัวใหญ่นั้นช้างเขาเรียกว่า大象 และมีน้องจูหมูอ้วนๆ อยู่ข้างกัน และ猫鸡แปลว่าน้องแมว ลิ้นช่วงช่วงนั้นแปลว่า熊猫อีอี และมีเจ้าม้าโกอยู่ข้างข้างนั้น และมี狮子สิงโตผู้น่ากลัว มีกี่ตัวนั้นอย่านับเลย มียีเจ้าปลามาเวียนวน 老鼠ผู้ซุกซน ซุยนิ้วน้องควาย จีไก่ยาเป็ดมาเจอกัน ทุกคนชอบสัตว์อะไรกันเหรอ ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ทีนะเธอ 你喜欢什么动物？什么动物？你喜欢什么动物？告诉我。我喜欢猫，我喜欢猪，แล้ว你呢？喜欢什么动物呢？คนดี。